พูดถึงประมงแล้วเนี่ยเราใช้งานเขาเยอะไง <laughs> เวลามีชาวบ้านมีปัญหาขอความช่วยเหลือเข้ามาเกี่ยวข้องกับกรมประมงเนี่ยนะครับก็ต้องติดต่อท่านอธิบดีท่านรองอธิบดีและประมงจังหวัดนะครับวันก่อนจำได้ไหมที่ลุงแต่งป้าประเทือง นะครับขอกบอ่ะนะครับอยู่ที่จังหวัดลพบุรีลุงแต่งครับสวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
แต่งอายุเท่าไหร่นะลุง
อายุ67ครับ
อยู่อำเภอ
อำเภอพัฒนานิคมครับ
พัฒนานิคมนะครับวันก่อนบอกชีวิตครอบครัวค่อนข้างลำบากอัตคัดหน่อยเนาะ
ครับครับ
ก็เลยติดต่อทักมาว่าขอกบไปเลี้ยง
ครับ
ได้หรือยังล่ะ
พูด ได้แล้วครับพูดไม่ออก ครับมันพูดแล้วที่มักจะพูด ไม่ออกครับ
ได้เอาภาพนิ่งเอาภาพนิ่งของลุงมาก่อนนะที่อันนี้เป็นบ่อกบนะ
เอาให้ปัจจุบันครับมาคุยแคนติดพูดไม่ออก
แต่ว่า
ครับ
ฮัลโหลจ้า
ป้าประเทืองนะ
จ้า
เดี๋ยวทีมงานต่อท่านประมงจังหวัดนะครับท่านสง่าคำพันธ์เดี๋ยวจะเข้าสายมาด้วยวันก่อนท่านประมงท่านก็ลงพื้นที่เข้าไปด้วยนะใช่ไหม
จ้า จ้า
นะครับท่านสง่าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ถนอมครับและผู้รับชมรายการฟังชัดๆถนอมจัดให้ทุกท่านครับครับ
ครับ วันก่อนคุณลุงป้าแต่งนะครับก็ขอกบไปเลี้ยงที่บ้านนะครับไปถึงบ้านแล้วเป็นไงครับท่านสง่าครับ
ครับก็ ผมได้มีโอกาสไปเยี่ยมนะครับลุงแต่งยิ่งยงนะครับที่ตำบลโคกสลุงนะครับอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ ซึ่งในวันนั้นนะครับก็ได้ นำลูกพันธุ์กบนะครับพร้อมอาหารนะครับกบนะครับไปมอบให้แก่ลุงแต่งนะครับซึ่ง
ครับ
ได้รับมอบหมายนะครับจากท่านอธิบดีกรมประมงนะครับท่านบัญชาสุแก้วนะครับโดยทางสำนักงานประมงจังหวัดลพบุรีนะครับได้ร่วมกับทางศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดลพบุรีนะครับ ได้ดำเนินการช่วยเหลือนะครับพี่น้องที่มีความต้องการที่จะเลี้ยงกบนะครับในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีนะครับจำนวน2รายครับซึ่งท่านอธิบดีได้มอบหมายให้เข้าไปช่วยดูแลเกษตรกรครับ
ครับ อีกรายหนึ่งดูจะเป็นป้าสมพรเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับที่อำเภอ โคกสำโรงครับ
โคกสำโรง
ครับ
ลพบุรีเหมือนกัน
ครับป้าสมพร ล่าเริงครับครับ
ถ้าดูทั้งสองครอบครัวแล้วเนี่ยคืออย่างนี้ครับผมก็เรียนย้ำคุณผู้ชมอยู่เสมอนะหากว่าเราเป็นกลุ่มเปราะบางมีข้อจำกัดในการดำเนินชีวิตนะครับเบี้ยน้อยหอยน้อยผู้ภาษาชาวบ้านนะเนาะถ้าต้องการความช่วยเหลือกรมประมงโดยท่านอธิบดีบัญชาหรือท่านประมงจังหวัดท่านก็มี พันธุ์สัตว์น้ำที่จะให้ช่วยเหลือสงเคราะห์อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นรายปกติอันนี้ก็ต้องไปซื้อหามาเลี้ยงกันปกติใช่ไหมครับท่านครับ
อ๋อใช่ครับในส่วนบางรายที่เรา คัดเลือกเข้าร่วมโครงการส่งเสริมฮะเราก็จะมีปัจจัยการผลิตสนับสนุนนะครับ
ครับ
แต่ในกรณีสองรายเนี่ยนะครับก็ เป็นในลักษณะของเกษตรกรที่ เป็นกลุ่มเปราะบางนะครับอย่างเช่น ลุงแต่งเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านก็ เป็นลักษณะว่าแข้งขาไม่ค่อยแข็งแรงนะครับลูกชายก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ เคยเลี้ยงกบ เดิมอยู่เดิมแล้วนะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ทางกรมประมงได้เข้าไปสนับสนุนนะครับเพื่อที่ให้เขาได้มี กบในการรับประทานแล้วก็ส่วนที่เหลือก็สามารถที่จำหน่ายเป็นรายได้เสริมนะครับเพราะ ท่านเองก็เป็นช่างซ่อมอยู่ด้วยนะครับประกอบกับณปัจจุบันเนี่ยก็
อืม
ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วนะครับก็เป็นการ
ครับ
เลี้ยงสัตว์น้ำที่อยู่ข้างบ้านนะครับที่จะสามารถดำเนินการได้นะครับ
ไว้กินในครอบครัวหรือว่าถ้าโตมาพอแบ่งขายได้ก็พอเป็นรายได้ได้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับลุงแตง
จ้า
นี่ป้าเทืองแล้วเนาะป้าประเทืองเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ลุงอาจจะไม่ค่อยสะดวกนะครับ
จ้าพูดไม่ค่อยชัดจ้า
ดีใจไหมล่ะป้าเทือง
ดีใจจ้า
ได้ไปกี่ตัวล่ะกบได้กี่ตัว
สงสัยจะเป็นพันจ้า
จะเลี้ยงให้โตหรือจะกินแค่ตอนนี้
เลี้ยงให้โตจ้า
<laughs> เคยเลี้ยงมาก่อนแล้วใช่ไหม
จ้าจ้า
ป้ารู้ใช่ไหมว่ากบเนี่ยถ้าเลี้ยงมันไม่ดีอาหารมันไม่ถึงมันก็จะกินกันเองป้ารู้ไหม
จ้า จ้า
รู้ใช่ไหม
จ้าลุงเขาเคยเลี้ยงจ้า
แล้วมันกินกันเองด้วยเหรอกบอ่ะ
กินจ้า
ท่านสง่าเราจะป้องกันกบกินกันเองได้ไงท่านนะ
จ้า
ก็ ในวันนั้นนะครับก็มีหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมนะครับแล้วก็ท่านผอ.ศูนย์ท่านได้ไปร่วมมอบด้วยนะครับ
ครับ
ก็ได้ให้คำแนะนำกับคุณลุงกับคุณป้าว่า ถ้าเลี้ยงไปสักพักหนึ่งนะครับตัวไหนที่โตเนี่ยจะควรที่จะคัดออกซึ่งคุณลุงมีแผนที่จะ
อืม
ขยายบ่ออีกบ่อหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้กำลังเตรียมอยู่แล้วก็สักพักหนึ่งพอตัวไหนที่โตมากกว่าเพื่อนนะฮะเราให้คัดออกครับเพราะว่าไอ้ตัวที่โตเนี่ยมันจะกินเพื่อนนะครับครับ
ครับ <laughs> ไอตัวไหนตัวเล็กตัวอ่อนแอมันก็จะกินโดนกินเลย
ใช่ครับใช่ครับครับ
โอ้ต้องขอบคุณท่านสง่าคำพันธ์นะครับประมงจังหวัดลพบุรีเป็นอย่างมากนะครับที่ให้การช่วยเหลือสงเคราะห์กลุ่มเปราะบางอย่างนี้นะครับให้เขาสามารถที่จะพึ่งพามีอาหารโปรตีนหรือสามารถประกอบเป็นอาชีพต่อไปได้นะครับถ้าหากว่าเลี้ยงแล้วประสบความสำเร็จนะป้าเทืองนะ
จ้าขอขอบคุณคุณถนอมมากจ้าที่ช่วยเหลือจ้า
ครับต้องขอบคุณท่านประมงจังหวัดแหละท่านอธิบด
จ้า จ้าขอบคุณประมงด้วยจ้าขอบคุณหน่วยงานทุกคนจ้าผู้ใหญ่ใจดีนะจ้า
ี ครับแล้วก็กรณีของป้าสมพรร่าเริงที่โคกสำโรงอันนี้ก็ได้กบได้อาหารได้อะไรไปด้วยนะครับแล้วก็เห็นว่าเอาไข่ไปให้ด้วยอ่ะเห็นพอครอบครัวลำบากกันเนาะใช่ไหม
จ้า จ้า จ้าเอาไข่มาให้ด้วยจ้า
ใช่ใช่ใช่ครับ
จ้า
ท่านผอ.ศูนย์ท่านผอ.ณภัสสงวนงามฮะท่านได้ นำไข่ไปด้วยนะครับเพื่อที่จะมอบให้แก่เกษตรกรด้วยในวันนั้นนะครับครับท่านครับ
ครับ แปลว่าถ้าหากว่าครอบครัวไหนที่เราพิจารณาแล้วผ่านไม่ว่าจะเป็นพันธุ์กบหรือพันธุ์สัตว์น้ำชนิดอื่นเราก็สามารถที่หามาสนับสนุนได้ใช่ไหมครับท่านผอ.ท่านประมงครับ
ครับ นำเรียนว่า ในพื้นที่ของลพบุรีนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงปลายฤดูในเรื่องของการเพาะพันธุ์กบนะฮะ
ครับ
เราโดยครั้งนี้นะฮะเราได้รับการสนับสนุนลูกพันธุ์กบจากงานประมงสาธิตศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนที่อยู่จังหวัด ที่พนมสารคามแปดริ้วนะครับซึ่งเป็นโครงการพระดำรินะครับท่านผอ.วรมิตรศิลปชัยท่านให้ความอนุเคราะห์มานะครับพอดีว่าเนื่องจากว่าในพื้นที่ของลพบุรีเราลูกกบยังเล็กอยู่ครับก็เลยได้รับการสนับสนุนจากที่พนมสารคามครับท่านครับ
ครับผมนะยังไงก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับป้าเทืองนะเลี้ยงให้โตแล้วยัง
จ้าขอบคุณจ้าจ้า
วันไหนเลี้ยงแล้วก็โทรมาบอกด้วยนะว่าโตแล้วได้ขายได้กินแล้วนะ
จ้า จ้าจ้า
นะครับขอบคุณ
จ้า
ท่านนิด
ท่านสง่า
จ้า
หนึ่งฮะใน
คำพันธ์
ขอบคุณมากจ้าจ้า
ท่านสง่าเชิญนะครับ
ครับ ในส่วนของนายแต่งยิ่งยงเนี่ยฮะท่าน ก็ได้ให้คำแนะนำว่าถ้าเลี้ยงโตแล้วนะครับสำนักงานเนี่ยจะเข้าไปให้ความรู้ในเรื่องของการเพาะขยายพันธุ์นะครับซึ่งสามารถที่เกษตรกร สามารถที่ทำได้เองนะครับแล้วก็อนาคตเราก็จะ ผลิตลูกได้เองก็สามารถที่เลี้ยงได้ในจำนวนที่มากขึ้นนะครับก็จะเป็นการ ทำมีรายได้ในเรื่องของการประกอบอาชีพในเรื่องของการเพาะขยายพันธุ์ลูกพันธุ์กบได้นะครับถ้าเราเลี้ยงโตแล้วเราเก็บพ่อแม่พันธุ์ไว้นะครับ
ครับอันเนี้ยผมไปเจอที่จังหวัดสุพรรณบุรีนี่ของจริงเลยนี่มือผมเลยกบอยู่ในมือเลยนะนี่ไปเจอที่ดอนเจดีสุพรรณบุรีตัวเล็กเนี่ยตัวที่เห็นอยู่ไอ้ตัวที่เห็นอยู่ในมือผมเนี่ยอันนี้ตัว2 บาทนะส่วนตัวเล็กๆก็ตัวละ1 บาทอันนี้ที่สุพรรณดอนเจดี <coughs> ก็เห็นว่าเขาก็มีอาชีพกบ
ครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์คู่หนึ่งนี่โอ้หลายได้หลายพันตัวเลยนะลูกกบอ่ะเนาะ ก็สามารถจะเป็น อาชีพได้ตั้งแต่การเพาะพันธุ์นะครับขายลูกกบแล้วก็เลี้ยงให้โตนะครับขายเป็นกบกินเนื้อก็ได้นะครับขอบคุณท่านประมงจังหวัดสง่าคำพันธ์ประมงจังหวัดลพบุรีนะครับและทีมงานที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะแล้วก็ป้าประเทืองนะป้านะ
ครับครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมให้ไปดูคลิปผมนิดหนึ่งแล้วกันนะครับที่ คุยกับตั้งเจ้าของบ่อเนี่ยถ้าคลิปพร้อมแล้วมาเลยครับไปฟังเสียงนิดหนึ่งนะครับที่ดอนเจดีย์สุพรรณบุรีครับอยู่ที่ฟาร์มกบนี่ผมอยู่กับพี่อนันต์นะครับอยู่ที่ฟาร์มกบชื่อฟาร์มอะไรนะครับ
ฟาร์มกบอนันต์
ปล่อยเต็มจอเลยครับ
ฟาร์มกบอยู่หน้าวัดบ้านกวด อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีนะครับพี่อนันต์ก็มีอาชีพเลี้ยงกบมากี่ปีแล้วครับ
น่าจะ20 ปีแล้วครับ
20 ปีแล้วนะครับรายได้พอไปได้ไหม
พอได้ครับ
ดีกว่าทำนาไหม
ดีกว่า
ดีกว่าเนาะเพราะว่า
ครับ
กบนี่ ถ้าเราเลี้ยงให้โตเนี่ยใช้เวลากี่วันถึงจะจับขายได้
ก็ประมาณ90 ถึง 120 วัน
90 ถึง 120 วันจับขายได้กิโลละตอนนี้ราคาตลาด
ตอนนี้60 บาทถึง70 บาท
60 ถึง 70นี่คือพ่อค้ามาซื้อที่หน้าฟาร์ม
ครับ
อ๋อแล้วถ้าเป็นลูกกบตัวเล็กๆล่ะ
ตัวเล็กๆก็ขายอยู่1 บาท
ตัวละ1 บาท
ครับ
อายุกี่วัน
ประมาณ25 ถึง 30 วัน
25 ถึง 30 วันถ้าตัวโตกว่านั้น
ก็40 วัน
40 วัน
ครับ
ราคาตัวละ
2 บาท
2 บาทนะครับเดี๋ยวให้กล้องจับลงมานิดนึงอันนี้ก็คือตัวเล็กนะตัวเล็กนี่ก็คือตัวละ1 บาทนะครับนะมาซื้อได้เลยเนาะใช่ไหมแล้ว เราสามารถที่จะ สั่งซื้อแล้วพี่บรรจุส่งปลายทางได้ไหม หรือว่าต้องมาสั่งเอง
ต้องมา
ต้องมาสั่งเองใช่ไหม
ครับครับ
ยังไม่มีระบบการสั่งซื้อปลายทางแล้วส่งไปใช่ไหม
ครับครับ ครับครับ
นะครับ มีทั้งหมดกี่บ่อครับเนี่ย
ทั้งหมดประมาณ30 กว่าบ่อครับ
30 กว่าบ่อเน้นขายตัวโตหรือว่าตัวเล็กหรือว่าตัวยังไง
ส่วนใหญ่จะเน้นตัวเล็ก
ตัวเล็กเนี่ยก็คือว่าให้คนมาซื้อลูกพันธุ์
ครับ
ไปเลี้ยงต่อ
ครับ
เนี่ยถ้าเราเอาไปเลี้ยงตัวขนาด25 วันเนี่ยต้องไปเลี้ยงอีกกี่วัน
ก็ประมาณ90 วัน
90 วัน
ครับ
ก็จับกินได้เลย
ครับ
ถ้ามันเกิน120 วันเป็น130เป็น200 วันแล้วตัวมันจะเป็นไงพี่มันจะตายไหม
มันก็ตัวเท่าเดิมเลยนะถ้าเกิดมันใหญ่แล้วนะถ้าได้อายุนะครับมันก็จะกินเราแล้วก็มันจะไม่คุ้มครับครับ
อ๋อมันก็จะไม่โตอีก มันจะกินเราทีนี้นะมันกินอาหารมันกินเราเลยนะ
ใช่
อ๋อ
มันจะไม่คุ้มก็ทุนที่เราลงไป
แล้วกบมันตายง่ายไหมหรือมีโรคอะไรไหม
มันก็มีนะถ้าบางช่วงถ้าเจออากาศฝนชุก หนาวจัดอะไรเงี้ยครับ
ครับก็สังเกตดูใช้สแลนแล้วก็การพรางแสงเฉยๆมันก็อยู่ได้แล้ว
ครับ
ไม่ต้องมีอะไรมาปกคลุมมันมาก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงกบเลี้ยงไว้กินเองก็ดีในครอบครัวนะครับหรือว่าจะเลี้ยงเป็นอาชีพก็ติดต่อพี่อนันต์ได้นะครับพี่อนันต์ฟาร์มกบอยู่ที่ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีเบอร์โทรศัพท์ ครับ
092-632-2573
อีกครั้งครับ
632 2 092-632-2573
ครับและนี่คือฟาร์มกบพี่อนันต์ที่ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีและนี่คือฟังชัดๆถนอมจัดให้ เย้ ครับ